มึงไม่ให้กูยิงกูจะได้มีอันติโอ้ยเกโอหัวคุย
อยู่นี่
Don't mess with me.
One enemy remaining.
ไม่เป็นไรน้องพี่ใส่สุด
แน่
มาแล้วมันมาแล้วมันมาพี่มันมา
มาฟิวมา ฟิวล่อฟิวล่อฟิวล่อ
Portal closed.
Last player standing.
อ่ะมันไปตอนนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่ไงไม่มีตัว พี่มี ตัวเฮ้ยฝั่งนู้นมันไม่มีตัวฮิวโอเมน
Spike down.
I'll handle this.
โคตรเจ็บ
แล้วกูอันติเปิดเข้ามาเลย
เจ็บแบบร้องอ่ะ
Get out of my
มีแทงแม่งเลยแล้วกัน
Spike down A.
เธอไม่เอาอีกแล้วไม่เอาอีกแล้ว101
เจอไหมเจอไหม
เจอ
เจอดิพี่สวย
เน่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 
เฮ้ย
โอ้ย
หายแล้ว มันโดดมาแล้วตึมเข้าให้ นี่ไงไรสัตว์ทำน้องกว่า
Spike down mid.
มันมาไอ้โง่
ยี่ห้าแล้วมิดเต็มเลย หลังมาเดี๋ยว
Lights up.
จะหลังกันพี่ไปนึง
หลังไหนวะ
One enemy remaining.
เนี่ยฝั่งบ้านเนี้ย
โอเค
หลังมาเหี้ยเหลือตัวเดียวดิเหี้ย
มันเหลือตัวเดียวหลังมาเต็มมันอยู่เอหลังห้องอะ
บ้าไปเลยควายอยู่เอมึงหลอนเหี้ยอะไรเนี่ย
กล้องนี่โง่นะ
มันไม่ติดแฟลชไม่ติดแฟลช
อะไรมึงจะโดนมีฟันกูเหรอไอ้สัส
โอ้โหกำลัง
One enemy remaining.
สวย
นี่เต็มเต็มก็ที่หัวเยี่ยม
เป็นไงคิโคเข้าหัวไป
อุ้ย
คนคม คนคมคนอันตราย
เกิน
โอ้ยสุดหมดไอ้เหี้ย
Last player standing. Spike down.
ไม่เหมือนจะใช่เลย
เป็นเช่นไรก็เป็นกัน
พี่ตาไม่ต้องไปยืนหลังวอลแล้วพี่มาจักในไซต์ดีกว่า
โอ้คือถูก
ไม่อยู่หลังวอพี่อยู่อีกที่หนึ่งแหละอยู่
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
โอ้นี่หาไปมีกันเต็มเลย
ไปตกแล้วไปตกแล้ว
เฮ้ย
Spike down mid. One enemy remaining.
ผมเลย
ตัวท้ายตัวท้าย
อยู่ในไซต์พี่อยู่
อยู่นี่ไปเฮ้ยตรงมิดก็มีมิดก็มี
โอ้ มีอ้าว ชิบหายแล้วเพื่อนตายแล้ว เฮ้ย ไม่โดนเว้ย เว้ย เลี่ยงเลย
จะตายที่
ไม่ต้องวัดกันเลยพี่ถ้าออฟอะ
คือหลังมานะหลังมาแบบมาเป็นร้อยเลย
หลังเหี้ยเกือบตายหาแล้วไฟมันตกนี่นะเนี่ย
One enemy.
ฟิวขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาเลยแดดแดด
Last player standing.
โอ้โห เจ็บ
One enemy remaining.
แชมเบอร์อยู่นั้น
ไปอยู่นี่เลย
เออรู้แล้ว
เลน่าแม่งซื้อก่อมาผมยิงไป114แม่งไม่ตาย
ห้ามดูดเลือดไอ้สัส ไม่ทำอะไรอ่ะ
มันจะว้าไปนู่นมันจะว้าไปนู่น
มาไปแล้วอ่ะ
Spike down C.
แน่นี่ทางทรง
ทำโซเหรอไอ้สัตว์
แถบเดียวอะ
มึงพลาดแล้วแชมเบอร์ไม่วางแท็บไปสัตว์
ปีเลยหน้าวันแท็บนะ
พี่เช็คก่อน ตอนนี้ก็มาพี่
นี่ไปก่อนเลยหนึ่ง
เอ้า
เดินยัดแม่งเลยแล้วกันหนีอยู่ทำไมอ่ะ
ฟิวเขาช่วยเลยฟิวน้อง
สู้เขาแพมพาย เฮ้ยขวามา
เฮ้ยฟิวไอ้หลังกล้องมา
เอาไปหนึ่งเม็ด
ขวามีสองตัว
เอาไปอีกหนึ่งเม็ด
เฮ้ยมันอยู่นี่นี่ไงตายแล้วไอ้สัตว์
One enemy remaining.
แชมเบอร์หนีแบบหางจุกตูด
ไอ้เหี้ยแล้วกูเดินสวนมาได้ยังไงอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ไปบีไว้บีไว้
ไม่ต้องแวบไอ้สัตว์
เฮ้ย
ไม่เอา
Spike down mid.
ตลาดตัวนี้ ตลาดตัวนี้ตลาดตัวนี้ ตลาดตัวนี้ตลาดตัวนี้
เอ้า ฮันนี่
One enemy remaining.
ทำอะ โอ้ย
Spike planted.
มันเข้ามาหมดแล้วนะเข้ามาหมดแล้ว
Spike down A.
แม่งที่ว่าผม จะเสียไปแล้วเหี่ยวดิน เนี่ยหัวหลุด
Spike planted.
โอ้
โดนแฟดไงแล้วผมโดนแฟด
เดี๋ยวว่า
Spike planted.
I know exactly where.
โอ้โห
Last player standing.
เนี่ยอยู่ข้างๆพี่เนี่ยเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะได้ยินแล้ว
เนี่ย ข้างบนเหมือนจะมีนะพี่
One enemy remaining.
โอ้โห
เป็นอะไรเนาะ เหมือนจะไม่ทันป่าวะ
ไม่ทัน
ไม่เป็นไรได้เอ็ด
Thrifty.